วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนอะไรคะวัคซีนที่ถึงมือเรานะครับโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็วัคซีนที่ดีที่สุดเนี่ยคือใส่หน้ากากล้างมือแล้วช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสังคมเข้าสังคมจนกว่าเราจะได้รับวัคซีนนี้เข้าแขนเราเข้าร่างกายเราโดยทั่วหน้าแล้วแล้วเราก็ค่อยมากลับมาใช้ชีวิต ที่แบบเป็นปกติอย่างร้อยเปอเนอีกครั้งหนึ่งค่ะตกลงวัคซีนที่ดีที่สุดไม่ใช่วัคซีนเหรอคะตกลงไปใส่หน้ากากตกลงไปใส่หน้ากากตกลงไปวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่คําว่าดีที่สุดมันมันตอบยากอ่ะไปบอกยี่ห้อมก็ไม่ได้ก็เราเราเราตัดสินใจมาแล้วว่าวัคซีนทุกชนิดที่พี่น้องประชาชนทุกคนจะได้รับคือวัคซีนที่ที่รัฐบาลไทยได้เลือกมา นะครับให้กับทุกท่านอยู่แล้วมีความปลอดภัยมีสรรพคุณมีประสิทธิผลประสิทธิภาพนะครับที่ทําให้เกิดความปลอดภัยกับทุกคนได้รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไรคะ <laughs> รัฐบาลที่ดีที่สุดนะก็รัฐบาลนี้นครับรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขทาํางนนด้วยกัน